ครับนี่เราอยู่ที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนิสาฟาร์มนะครับ มันเป็นฟาร์มของ วัวนมนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน นิสาฟาร์ม นะครับนี่คือฟางที่เขาใช้ให้วัวกินนะครับ ฟาร์มที่ เป็นฟาร์มของคุณนิสาน้อย พระมูลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูวัวหน่อยนะครับถ่ายวัวหน่อยนะครับ โอ้โหสวยมาก ประมาณกี่ตัวได้ครับพี่
ประมาณรวมหมดแล้วครับ
ครับ
ประมาณ30
30โอเคต้นเจ้าของฟาร์ม
ไม่ใช่ไม่อยู่
อ๋อเจ้าของตอนนี้เจ้าของฟาร์มไม่อยู่ครับวัวนมนะครับมีทั้งหมด30ตัว เดี๋ยวเราพาดูวัวนมดีกว่าเมื่อกี้เป็นฟางเป็นอาหารของวัวนะ นี่ ก็จะมี ตัวผู้ตัวเมียดูยังไง มันตัวเมียหมดนะวัวนม ใช่ไหมครับ
ตัวเมียตัวเมียหมด
อ๋อเป็นตัวเมียหมดนะฮะ โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ นี่ก็เป็น อีกหนึ่งทริปนะครับ ที่พามาดู นี่อยู่ที่นี่คืออำเภอ ห้วยทรายนะครับน่าจะเป็นอำเภอห้วยทรายจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับหรือบ้านเกตนะครับบ้านเกต ตำบลห้วยทรายหรืออำเภอห้วยทรายนี่แหละแต่ว่า ประจวบนะใช่ไหมพี่ประจวบคีรีขันธ์นะครับนี่คือวัวนมนะครับ สุดยอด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 ผมก็ไม่เคยเห็นนะตัวเป็นวัวนมอ้วนมากทุกตัวเลยครับ นะเขาเลี้ยงแบบบ้านๆเลยนะครับ คือวัวนม เพิ่งเคยเห็น นะครับ ด้านหลังก็มีเดี๋ยวไปเราพาเดินไปดูเรื่อยๆนะครับ นี่วัวนมจับได้หรือเปล่า สุดยอดเลยโอ้จับไม่ได้นะครับเขาไม่ให้จับ นะเขาไม่ให้แตะตัวเลยนี่เขาก็จะรีดนมนะครับของเป็นวิถีของชาวบ้านนะครับพอเขารีดนมเสร็จเขาก็จะไปขายที่ จะใส่เป็นน่าจะเป็นถังนะครับแล้วก็เอาไปให้ไปที่สหกรณ์ของจังหวัดนะครับ นี่คือเป็นอีกหนึ่งวิถีของชาวประจวบคีรีขันธ์นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นไร่สับปะรดนะครับแล้วก็เป็น สวนมะพร้าวนะฮะ เดี๋ยวพาไปดูนะด้านหลังนี่เป็นอาหารนะครับนี่เป็นคอก ที่ให้อาหาร วัวนม เราถือโอกาสนะครับแวะเวียนมาแล้วก็โอเคมาถ่ายวิดีโอไว้ เป็นคลังสตอรี่คลังชีวิตนะครับไว้ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ อาจจะทำเรื่องไร้สาระบ้างมีสาระบ้างนะครับปะปนกันไป นี่วัวนมโอ้โหเยอะมากครับมีทั้งหมด30กว่าตัวนะ อันนี้เขาก็ทำความสะอาดอันนี้น่าจะเป็นคอกหนึ่งนะครับพอ ทำความสะอาดเสร็จเขาอาจจะย้ายมาตรงนี้นี่เป็นคอกของวัวนมนี่ด้านหลังนะครับ ผมขอข้ามไปดูนิดนึง อันนี้วัวนมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นรุ่นใหญ่และรุ่นเด็กแล้ว เพราะว่าดูหน้าตาแล้วน่าจะแก่แล้ว นะครับ นี่เป็นดินผสมกับขี้มันนะหรือมูลของวัวนะครับ อันนี้เป็นตัวเล็กลูกเล็กๆที่เพิ่งน่าจะยังรีดนมไม่ได้นะครับ อันนี้เป็นรุ่นแม่และแม่เฒ่าแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวัวนมเด็กๆหน่อยลงมาจับได้เปล่าสวยครับตัวนี้ โอ้ตัวนี้จับได้ นะครับ อันนี้โอ้นี่ตัวเล็กโอเค นี่วัวนมที่แบบว่าเพิ่งคลอดออกมาน่าจะ ได้ประมาณไม่ถึงปี2 ปีประมาณนั้นตัวนี้เหมือนวัวฝรั่งเลย วัวนมนะครับอันนี้มี3ตัวคอกนี้มีทั้งหมด30กว่าตัวนะฮะ ก็ อยู่ที่ ฟาร์มของคุณนิสาฟาร์มนะครับ จังหวัด ประจวบคีรีขันธ์นะครับ โอเค ผมก็พามาดู เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้ทริปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ